ที่จะเอาอย่าง จัดให้เด้อ นะฮะ
เอากล้วยครับเอากล้วย
เหมือนกัน ที่เจ็ดหนึ่งสี่
กล้วยครับว่ามันบักเขียผมเอาบักกล้วยครับ เอากล้วยบีมงามผมอย่างนั้นนะ
เรียกอะไร
เรียกให้นะครับอยากให้
เออสี
คุณเรียกให้ครับ อยากให้พ่อใหญ่พ่อเรียกให้ครับผม
จะไปกินยังไงเนาะครับ
เอา บีมงามเลยครับผมเอากินมื้อนี้ละ
เขาเรียกว่าทางเขาจะเอาย่างไหนเขาเรียก
เอาก็เอาให้เนี้ยอันอันน้ำบาไหม
ก็ได้ว่าอย่างละ
เออเอารถ
ปลาเจ้ายัง
กล้วยเท่าไหร่
ฮะ
ว่าหันได้เอื้อนใส่ไอ้บ่
เอื้อนแล้วเนาะ
<laughs> พี่น้องครับที่รถสวนว่าเสียง
เอื้อนจนหน้าผู้ปีไหม
กาบูแท้ๆเออเออ ไปยังพุ่น
ว่า ว่าจะให้ไปถ่าย YouTube งัวให้ยักอยู่
ได้
โอ้
นะ
เดี๋ยวนี้อยู่นี่วะหัว
เจ
งัวอยู่เฮียนมือไหนบ้างอะนะแต่มือนี้ผมได้บ้าง
เออ เออเออ เออเออเออ
ผมไม่ว่าเอาตัว
ว้ายงัวงามราคาสอง
อืม
ซื้อ
แสนเอ็ด
กล้วยไปให้กล้วย
เดี๋ยวพี่น้องสิไปไทยงัวจังมืออยู่
เออจังมือหนึ่ง
อืม เออ
เนี่ยท่าแล้ว
มือไหนผมว่างผมที่เขาว่าหาแบบ
เออ เพราะว่าเออจังจังนั่นมาหาไอ้ก็ได้
เอายากัน อ่าได้พี่เอ็น
โอเคโอเค พี่น้องครับอืม นายห้อยงัวควายเอิ่นใส่วาง ข่อยมาแต่ตลาดไหม
เออ
เพิ่นนั่นวันเสียงกาโบแท้ๆเราหันดอกคือว่า
เออ
อืมเท่าไหร่ทั้งหมด
เศร้า
เอาคือหลายแท้
ให้วัด ให้ให้ผัวหลายเนาะให้ยังหน่อยเถอะ
ป้าด <laughs> คือให้ผัวหลายเถอะวะ
ผัวยอ
เอา
ไม่ได้ขายแล้วก็ขายไปตัว
พี่น้องครับแวะมาเล่นน้ำเจว่ามามามาถามได้ฝันในเลขว่า
ขายมา ฟันได้แล้ว
ตัวไหนบอกข้างๆเลยบอกขันเป๊ะรถเอาเลยข่อยมาถามเลยโดยตรงลงมือนี่
ที่
เออบอกมา ถามว่าถือเจ้าเตรียมตัว
ที่หกรถที่หก
เฮ้ยพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ในประเทศตอนนี้ก็คือ
ที่หก ที่หก ที่หก
อ่าแม่น้ำวอนะครับ <laughs> บอกแล้วสี่หก